สรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราในวันนี้พระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของเราทั้งหลายขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรเราในการนมัสการพระเจ้าเราเชื่อว่าพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่ท่ามกลางเราอยู่กับเราทั้งหลายพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดนำเราในการนมัสการพระเจ้าวันที่เราระลึกถึงวันเพนเทคอสต์เราก็เชื่อว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทั้งหลายอยู่ท่ามกลางเราและพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายนั้นมีหัวใจในการ ประกาศข่าวประเสริฐพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพรเราทุกคนพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่กับเราทั้งหลายพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่มานมัสการพระเจ้าในวันนี้ด้วยขอพระพรทั้งสิ้นที่เขาจะได้รับนั้นเขาจะมีมากขึ้นและเราเชื่อว่าในการอธิษฐานนั้นพระองค์ทรง อวยพรและทรงพอพระทัยในชีวิตของเราทั้งหลายแม้ว่าเราจะ ขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดในการนมัสการแต่หัวใจของเรานมัสการพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ในชีวิตเราทั้งหลายด้วยพระองค์เจ้าสรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเรานมัสการพระเจ้าด้วยกันในเวลานี้ครับ ฮาเลลูยาเรานมัสการพระเจ้าด้วยกันในบทเพลงนี้ด้วยกัน อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้ ในความงามเราช่วยกันร้องเพลงนี้ครับอยากจะนั่งลงไปที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดใด ข้าจะรักและบูชา นมั สการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ใน ความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดใด ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะ ที่พระบาทพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระ องค์ ฮาเลลูยา เราเชื่อว่าการที่เรานมัสการพระเจ้าเราจะได้รับการ ทรงสถิตที่มาจากพระเจ้าและเราได้รับการปลดปล่อยที่มาจากพระองค์ เอเมนไหมครับเราเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเราทุกคน อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการนมัสการเราอาจจะขาดไปแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าไม่ให้เราขาดแม้แต่สิ่งเดียวเอเมนนมัสการพระเจ้าด้วยกันครับเพลงต่อไปเลยครับเซเซ่จงชื่นชมยินดีในพระเจ้า เอเมน เราเชื่อว่าแม้เราจะ อยู่แห่งหนตำบลใดเมื่อเรานมัสการพระเจ้าเราก็จะยังชื่นชมยินดีกับพระองค์ อ่ะ ใช้กันร้องครับเพลง จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลาอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์
อยู่เสมอไป อยู่เสมอไป
จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลาอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเราพระเจ้าของเรา อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนด้วยสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ด้วยการอธิษฐานและการวิงวอนขอพระคุณ และสันติสุขในพระเจ้าจะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลาอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลาอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเราพระเจ้าของเรา ร้องด้วยกันครับอย่าให้ท่านทุกข์ร้อนด้วยสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ด้วยการอธิษฐานและการวิงวอนขอพระคุณ และสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนด้วยสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ด้วยการอธิษฐานและการวิงวอนขอพระคุณ และสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านมั่นสงบในองค์พระเยซูผู้เดียวเรานำเสียงกันสรรเสริญได้ไหมครับเอา เรานำเสียงกันสรรเสริญมายังวิหารของพระองค์เรานำเสียงกันสรรเสริญมายังวิหารของพระองค์เราถวายคำโมทนาเป็นเครื่องบูชาแด่พระผู้เป็นเจ้าเราถวายคำสดุดี เป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์อีกครั้งหนึ่งครับเรานำเสียงกันสรรเสริญมายังวิหารของพระองค์เรานำเสียงกันสรรเสริญมายังวิหารของพระองค์เราถวายคำโมทนาเป็นเครื่องบูชาแด่พระผู้เป็นเจ้าเราถวายคำสดุดี เป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์ ฮาเลลูยา เนื่องจากมือกีตาร์เราไม่มาแต่เรามีมือ เต็มเลยใช่ไหมครับเรามีมือของเรามาทุกคนและเรามีมือของพระเจ้าอยู่กับชีวิตเราทุกคน เอเมนนะครับเราเพลงอาจจะไม่ได้เตรียมไว้ในโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็เพลงนี้นักนักดนตรี เล่นได้อยู่ใช่ไหมครับ แผ่นดินร่มร้องเปรมปรี เราร้องบทเพลงนี้ด้วยกันครับขอพี่น้องช่วยกันร้องครับแล้วก็ตบมือเอาครับ เพลงนี้แหละครับ ฮาเลลูยา แผ่นดินร่มร้องเปรมปรี ในที่สูงนั้นชื่นบานจักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญาเหนือความเข้าใจ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์ยกเสียงของเราขึ้นสรรเสริญพระเจ้า ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ฮาเลลูยา เรามาเพื่อยกย่องพระนามพระเจ้าให้เราอธิษฐานกับพระองค์ขอให้ชีวิตของเรานั้นได้เริ่มต้นกับพระองค์ในทุกเวลาและเวลานี้เราจะได้เริ่มต้นสรรเสริญพระเจ้าจากจิตวิญญาณอย่างแท้จริงของเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราพระองค์เจ้าข้านำเราทั้งหลายนั้นที่จะนมัสการพระองค์นำเราทั้งหลายนั้นแตะต้องบัลลังก์ของพระองค์และเราเชื่อว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราในการนมัสการขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้หัวใจของเราให้จิตวิญญาณของเราให้กายของเรานั้นอยู่กับการนมัสการพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าให้เรานมัสการพระเจ้าให้จิตใจของเรานั้นได้อยู่กับพระองค์
ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าองค์พระบิดาขอบคุณพระเจ้าองค์ความพระนาม
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ข้ารู้แน่พระคริสต์ทรงพระชนอยู่
แล้วพระบิดา
จิตข้าขอสรรเสริญ บนกางเขนพระองค์ทรงไถ่บาปข้า จิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริญ ข้าจึงมีเสรี พ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญ ข้ารู้แน่พระคริสต์ทรงพระชนอยู่ จิตข้าขอสรรเสริญ บนกางเขนพระองค์ทรงไถ่บาปข้า จิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริญ ข้าจึงมีเสรี พ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริญ ข้าจึงมีเสรี พ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญ จิ ข้าขอสรรเสริญ
ข้าขอสรรเสริญ
พระสิริเป็น
พระสิริเป็นของพระเจ้า
โอพระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์ งดงามสง่า จอมราชา ของเรา พระสิริ โอพระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชา ของเรา เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียวโอผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียวโอผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามี พระเจ้าเดียว ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์
ฮาเลลูยา โฮสนา เอชิกาลาบาฮาเลลูยา
ให้พระเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางเรา ให้การนมัสการพระเจ้าเป็นสิ่งที่เรานั้น กระทำด้วยหัวใจและจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง ขอพระสิริ จงมีแด่พระองค์ ท่ามกลางเราทั้งหลายที่นมัสการพระองค์
พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์
พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลงนมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตและพระบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ สิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกรา ลงนมัสการพระองค์ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ่งที่หัวใจข้าต้องการข้าขอถวายวิญญาณจะมาวางชีวิตแทนพระบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ่งที่หัวใจข้าต้องการข้าขอถวายวิญญาณจะมาวางชีวิตแทนพระบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับการที่เราได้มีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์ทรงนำเราทั้งหลายเข้ามาในสถานนมัสการพระองค์และเราได้นมัสการพระองค์ด้วยหัวใจด้วยจิตวิญญาณของเราขอพระเจ้าทรงสถิตกับเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองเราทั้งหลายเข้ามาถึงที่แห่งการนมัสการพระองค์เจ้าเราสรรเสริญพระองค์ยกยอพระนามพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนตบมือให้กับพระเจ้าของเราพี่น้องฮาเลลูยาฮาเลลูยา